สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ ก็เดี๋ยวเตรียมแพ็คห่อไว้พรุ่งนี้ เดินทางไประนองนะครับ ไปอำเภอกะเปอร์ ระนอง ฝั่งทางพังงานะครับ ก็ ไม่ไกลมาก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าโล ส่งลูกค้าที่สวน เห็นลูกค้าบอกทุเรียน ไม่แน่ใจนะพันเอ่อสามสี่ร้อยต้นประมาณนี้ครับ ตัวนี้นะครับถ้าเป็นท่อสี่นิ้วท่อเมนนะครับซอยสองแถวละไม่ไม่เกินสิบห้าต้นหรือว่าท่อ หกนิ้วท่อเมนนะครับ ในระยะหกเจ็ดร้อยเมตรเนี่ยหรือว่าแปดร้อยเมตรนะ ก็ถ้าสี่นิ้วก็จะตกอยู่ประมาณสักสี่ร้อยกว่าหัวนะครับต่อครั้ง แต่ถ้าหกนิ้ว มีห้าร้อยถึงหกร้อยหัวต่อครั้งนะครับ แต่ท่อซอย ซอยแถวละ ห้ามเกินสิบห้าต้นนะครับ ต้นทุเรียนนะ แต่ถ้าเกินเนี่ย มันจะเอื่อยทันทีเลยครับสปริงเกอร์ก็คืออัตราไหลของท่อสองเอ่อสองนิ้วท่อซอยอ่ะ น้ำมันจะไหลไปไม่ทันไม่พอสปริงเกอร์ครับ เพราะว่าสปริงเกอร์เนี่ยกินน้ำอยู่ ถ้าเป็นหัวหัวเหวี่ยงนะครับใบพัดสแตนเลสรอบวงห้าเมตรก็ตกอยู่เก้าลิตรต่อนาทีนะครับ ต้องคำนวณอัตราไหลของน้ำดีๆ แต่จากที่ประสบการณ์นะครับท่อซอยสองนิ้วสิบต้นหรืออย่าเกินสิบห้าต้นเนี่ย เคยลองแล้วกับกับตัวเล็กนะครับตัวนี้สามใบพัด เครื่อง เอ่อนิสสันฝาดำหรือว่าฝาแดงนะครับเก้าสิบแรงก็ได้อยู่ สองร้อยหกสิบหัวถึงสามร้อยหัวรอบที่ สองพัน สองพัน รอบไม่เกิน สองพันห้าร้อย นะครับ ตัวนี้น้ำเยอะครับ เป็นปั๊มแรงดันสูงสองใบพัด ตัวนี้น้ำที่จะได้นะถ้าท่อซอยสี่อ่าท่อเมนสี่โทษทีครับก็จะตกอยู่ สามพัน ลิตรต่อนาทีนะ สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน ลิตรต่อนาทีแต่ถ้าท่อซอยหกก็ประมาณ สี่พัน ลิตร สามถึงสี่พัน ลิตรต่อนาทีได้อยู่ครับ ก็เป็นลูกบาศก์เมตรก็ลองคูณเอาครับผมไม่ไม่ไม่เก่ง ไม่เก่งเรื่องไอ้คำนวณพวกลูกบาศก์เมตร แต่ถ้าเป็นคิวนี้ได้อยู่ครับพันพันลิตรก็คิวหนึ่ง ตัวนี้ก็ต้องตกอยู่ประมาณเกือบเกือบสองสองถึงสามคิวนะต่อชั่วโมง ต่อนาทีครับโทษที ก็ลองคูณเอาครับนาทีละ สามพัน คิว สองพัน คิว อย่างนี้เราก็คูณไปชั่วโมงหนึ่ง ว่ามันจะน่าจะตกอยู่ชั่วโมงละ หกสิบ หกสิบ หกสิบคิวประมาณสักเกือบร้อยคิวอะครับ อันนี้จะเป็นตัวเล็กนะครับ อันนี้ก็จะเตรียมของ เช็ครถ เช็คอะไรพร้อมนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นท่อ ร้านก็จะตั้งอยู่ติดกับปั๊มปตท แอล พี จี นะครับ อาจจะสั่นหน่อยนะครับ ไม่มีไม้กันสั่น ของเราจะห่างจากปั๊มร้อยเมตรนะ ประมาณร้อยยี่สิบเมตร ก็ไม่แน่ใจครับ ประมาณร้อยนี่แหละ หรือว่าสองร้อยผมก็ไม่แน่ใจ ตรงข้ามก็จะเป็นแบบนั่งร้าน หน้าร้านเลยนะครับ แบบเหล็กนั่งร้าน ส่วนนี้ก็จะเป็นโรงกลึงใหญ่ๆเลย ส่วนนู้นก็ร้านกับข้าว เป็นตึกแถวห้องแรกครับ ติดกับเลิศศิลป์เนี่ยนะครับ ก็สุดถนนทำใหม่พอดี จากแยกปฐมพรมา ส่วนหน้าร้านก็จะมีป้ายนะครับ มีป้ายพร้อมเบอร์โทร เบอร์โทรก็ตามนี้เลยครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง แปด เจ็ด เจ็ด หก ส่วนข้างบนก็จะมีป้ายนะครับ นะ อาจจะไกลหน่อย สูง ตึกแถวห้องแรกเลยครับ มาถึงปุ๊บก็จะมองเห็นได้เลย สีฟ้าห้องแรก ติดกับประกัน ติดกับประกันนะครับ เป็นตึกแถวแถวห้องเดียวกันเลย ข้างหน้าก็จะมีปั๊มวางอยู่ มีป้ายชื่ออยู่ ก็สามารถแวะเข้ามาชมมาคุยกันได้ครับ เอ่อ หรือมาปรึกษาเรื่องเดินท่อ เรื่องพื้นที่หลายๆอย่างปรึกษาได้ครับ พร้อมให้คำปรึกษา ไม่ซื้อไม่ว่าครับ มาปรึกษามาคุยกันได้ครับ ก่อนจะซื้อ ข้างในก็มีให้เลือกหลายตัว ก็จะเป็นแรงดันต่ำ ส่วนพวกนี้จะเป็นแรงดันต่ำนะครับ เป็นแรงดันคงที่ ใช้งานแบบว่าดูดน้ำจากคลองใส่สระถ่ายเทน้ำ ก็ตีสปริงเกอร์ก็ได้เหมือนกันครับ แต่ได้ไม่เยอะนะ แต่พื้นที่เสมอเนี่ย ถ้าสามนิ้วก็จะตกไม่เกินสักห้าสิบ สี่นิ้วก็ประมาณร้อยได้อยู่ครับ แต่ว่าเร่งเร่งไม่ได้นะ เร่งมันก็ได้เท่าเดิมครับ เพราะว่ามันไม่มีแรงดัน ถ้าตีเสมอนะครับ มันจะไม่เหมือนแรงดันสูง ยิ่งเร่งยิ่งเพิ่มสปริงเกอร์ ก็เลือกให้เหมาะกับการใช้งานของเราครับผม ปั๊มทุกตัวดีหมดครับ แต่เราต้องเลือกให้เหมาะกับที่ของเรา แล้วก็สวนกับกับที่เราต้องการว่าต้องการสปริงเกอร์แบบอ่าแบบเยอะหรือว่าแบบน้อย หรือแบบเร่งเยอะเร่งน้อยอะไรอย่างนี้ครับมีหมด ก็เลือกตามความเหมาะสมนะครับผม โอเคครับ อย่าลืมฝากติดตามฝาก Subscribe ฝากกดไลค์ด้วยนะครับผม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จะได้เป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ๆให้ชมให้ดูตลอดครับผม โอเคครับ ขอบคุณครับ